Maybe I annoy you with my choices. Well, you annoy me sometimes too with your voice. But that ain't enough for me to move out and move on. I'm just gonna love you like the woman I love. We don't have to hurry. You can take as long as you want. I'm holding steady, and my heart's at home. With my hand behind you, I will catch you if you fall. I'm just gonna love you like the woman I love. Sometimes the world can make you feel you're not a welcome anymore. And you beat yourself up, you let yourself get mad. And in those times when you stop loving the woman I adore, you can relax, because babe, I got your back. I got you. I don't wish to change you. You got it under control. You wake up each day different. Another reason for me to keep holding on. I'm not attached to any way you're showing up. I'm just gonna love you like the woman I love. Yeah, I'm gonna love you. Oh, yeah, I'm gonna love you. You're the woman I love.
Here I am again. Everybody's screaming. The walls are closing in. I'm stuck in the middle. Swimming up a stream, suffocating in between. I wake up from the dream, I'm still stuck in the middle. I guess this time I'll wait it out. Someday things will be perfect. It'll be worth it all this time. Stuck in the middle, I know things will get better. Hold it together, take your time. Stuck in the middle. Yeah. You push and then you shove. You hate and then you love.
อนุสรณ์เป็นคนที่ทำงาน ให้ผมที่สภาอุตสาหกรรม ด้วยความทุ่มเท แล้วก็เขาสามารถจะเรียนรู้อะไรต่างๆได้ค่อนข้างจะรวดเร็วมาก จริงๆแล้วอนุสรณ์เนี่ยนะ ได้คู่สมรส ที่ผมว่าน่าจะมีความ เด่นมากกว่าตัวคุณอนุสรณ์ นะแล้วก็ขอฝากเจ้าบ่าวไว้ที่มือเจ้าสาวนะฮะ ก็ขอเชิญทุกท่านครับเรียนเชิญชัยโยใช่ไหม ชัย โย ชัย โย ชัย
ในการ สร้างครอบครัวในวันข้างหน้าต่อไปนะครับขณะเดียวกันก็จะขอ
ถ้าเปรียบความรักของเราสองคนนะคะ มันก็เหมือนเป็นสายรุ้งอะค่ะ เป็นเรนโบว์ ก็คือมันรวมๆหลาย ๆ สี แต่ว่าพอดูรวมๆแล้วคือมันสวยงามอะค่ะ ความรักของเราก็คือผ่านเรื่องราวทั้ง ความสุขความทุกข์สนุกอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอรวมๆแล้ว สวยงามค่ะ
เปรียบเสมือนสี ทุกสีนะครับที่มีอยู่บนโลกนี้นะครับ
ทุกสีกับสีรุ้ง
เราก็มีทุกข์มีสุขร่วมกันนะฮะแล้วก็มีหวานมีเปรี้ยวมีเค็ม มันก็เปรียบกับสีสันสีแดงเขียวเหลือง ที่เปลี่ยนไปแต่ละวันนะครับแต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็ทำให้เกิดความสุขขึ้นระหว่างเราสองคนนะครับ
เจ้าสาว
แล้วเหรอ
ครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับว่าเจ้าบ่าวเตรียมอะไรไว้ให้เจ้าสาว
แค่จะลองดู ห้ามใจ ไม่ไหว ก็ให้เธออุ่น ให้คนยังให้ความรักเมื่อไรที่เธอเหนื่อยนักให้เธอได้พักที่ตรงนี้
I will lay down next to you, stay in bed all afternoon. We were birds of a feather, we were always together, and I never will forget all the little things you said in that beautiful summer.
ตลอดระยะเวลา 8 ปีที่จริงๆ 9 ปีค่ะที่รู้จักกันมา แต่ว่าเราคบกันมาประมาณ 8 ปีอะค่ะ มันผ่านเรื่องราวเยอะแยะมากมาย ทั้งเสียใจ ดีใจ มีความสุขทุกสิ่งอย่างเลย เขายืนอยู่ข้างๆค่ะ ขอบคุณจริงๆขอบคุณมากค่ะ
อยากจะทำอะไรเซอร์ไพรส์เขาสักอย่างหนึ่งตอนแรกคุยไว้ว่าจะไม่มี presentation นะครับ เพราะว่าแต่ว่าพอมาดูทุกงานเขาก็มีกันนะฮะก็เลยพยายามหาข้อมูล ก็ถามพี่บ้างว่าดีไหมไม่ดียังไง แต่ว่าพอดีเนื่องจากเป็นคนถ่ายรูปด้วยกันน้อย แต่เรื่องราวมันเยอะ ก็เลยต้องออกเป็นการ์ตูน แล้วก็ถ้าเป็นตัวการ์ตูนถ้าไม่ขำมันก็คงไม่สนุกไม่ดึงดูดใช่ไหมฮะ ก็เลยพยายามทุบกระปุกหมูของผมเนี่ย ไปจ้างเขาทำมา ส่วนเรื่องราวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยากจะสื่อให้เราให้ทุกท่านทราบเนี่ยว่าความรักเราเนี่ยอาจจะไม่หวือหวา อาจจะ หักเหลี่ยมเฉือนคมซ่อนเงื่อนเฮฮา แต่มันก็ออกเป็นรักของเราอะครับ มันไม่เหมือนของใคร ขอบคุณครับ
Can't believe that I would ever want to be set free, but I just can't stay. So your lovers flying away, your lovers flying away. 'Cause my heart's been stuck in a cage. Gotta sing my song so pretty, dum dum diddy. And I miss you every day, but there's nothing left to say. Gotta sing my song so pretty, dum dum diddy. And you'll always be a part of me. You made me who I am. But I gotta say I'm not afraid to set my wings back. 'Cause they say if you love something, let it go, let it go, let it go. Open up the gate, 'cause your love is flying away.
I'm
วันนี้เป็นวันมงคลสมรสระหว่างเพื่อนนะก็ขอให้เพื่อนรักกันนานๆมีความสุขมากๆมีหลานไวๆนะครับ
ผมพูดวันนี้เรื่องจริงนั้นครับ
ก็นี่คือแขกผู้มีเกียรติที่มาในงานนี้ค่ะรบกวนขอคำอวยพรให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลย
ขอให้มีลูกไวๆนะครับ อยากเห็นเจมน้อยครับผมก็ดีใจนะครับ ก็ขอให้พี่ทั้งสองคนมีความสุขมากๆนะครับร่ำรวยร่ำรวยครับผม
ขอให้คุณเจมส์และน้องนัทมีความสุขมากๆนะครับ ก็ขอให้มีน้องมาเล่นกับ บีมบีมนะครับครับ ขอให้มีความสุขครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ขอให้เจ้าสาวเจ้าบ่าวรักกันนานๆนะครับ แล้วก็มีลูกกันไวๆเพราะเพื่อนมีหมดแล้ว
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ขอให้มีความสุขแล้วก็ขอให้รักกันนานๆแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในครอบครัวของเขา
ขอให้มีหลานไวๆค่ะ
ขอให้เพื่อนที่รักที่สุดมีความสุขที่สุด ที่สุดที่สุดไม่รู้พูดอะไรขอให้มีหลานไวๆนะคะตามเขาให้ทันนะ
เอ้สวัสดีแว่นกับพี่เจมส์ยินดีด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอให้น้องกุ้มมีความสุขมากๆอิชานาเป็นคนที่สองแล้วของกุ้ม จะตามไปไหม
ยังอีกนาน
อีกนาน
จะ
ตามไหม
ตามแน่นอน
โจะยาวไปอิจฉาเธอ
ไหลอยู่
ก็เอานะ
ยินดีด้วย
ดีใจด้วยกับน้องๆกับน้องนะคะ น้องนัทขอให้มีความสุขมากๆนะ มีน้องตัวเล็กๆ ให้ได้เห็นกันบ้าง
แกฉันดีใจกับแกมาก ขอให้แกมีความสุขกับพี่เจมเหมือน 9 ปี 10 ปีที่แกเคยมีมาก็ขอให้มีต่อไปยาวๆเรื่อยๆ รักแก
สำหรับพี่วีนะคะ คือพี่วีเป็นพี่สาวของหนูก็อยากให้พี่วีมีความสุขมากๆนะคะ ก็เป็นการประสบความสำเร็จที่หนึ่งของชีวิตแล้ว ก็อีกที่หนึ่งต่อไปก็ขอให้พี่วีมีความสุขมากนะคะ กับคู่ครองแล้วก็ขอให้มีการเริ่มต้นกับครอบครัวที่ดีขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีนะเจมส์ เราก็ โตด้วยกันมาตลอด แล้วเราก็เป็น พี่น้องที่อายุใกล้เคียงกันมากจนถึงวันนี้ก็ นอกจากแกจะ เด็กกว่าฉันนิดนึง แกก็ยังแต่งงานตามหลังฉันนิดนึง ก็
ยินดีด้วย
ขอให้พรให้แกมีความสุขมากๆดีใจที่เห็นแกเป็นฝั่งเป็นฝา มีหลานเร็วๆแล้วเดี๋ยวเจอกัน
ขอให้มีความสุขมากๆครับร้านข้าวมันไก่เจมส์ก็ขอให้รุ่งเรือง
ขอให้รักกันนาน
เห็นตั้งแต่เด็กแล้วครับ พี่เจมส์นี่เห็นตั้งแต่ตัวเท่านี้
มีความสุขมากๆนะจ๊ะแล้วก็มีลูกไวๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีความสุขมากๆนะ มีลูกไวๆด้วย อยากอุ้มหลานยินดีด้วย
You ready?